เริ่มแล้ว ฤดูการทำนาของเกาหลีค่ะ มองไปทางโน้น เกาหลีนะคะทุกคน อันนี้คือรถของอนามัยมาฉีดวัคซีนโคโรนาค่ะ มาฉีดที่ที่ทำการผู้ใหญ่บ้านนะคะ แล้วก็ ให้ชาวบ้านไปฉีดกัน เขาก็ดู น้ำยังไม่ได้เอาน้ำใส่นะคะ
그런데 우리 아기 없으면 어떡할 거야? 아, 우리 아가 보고 싶어. 우리 애기가 없으면 어떡
ยุนเจผลเมื่อกี้ค่ะ
นี่ก็ส่งพี่ใหญ่ไปโรงเรียนนะคะ พี่ใหญ่กับพี่รองนะคะ รถโรงเรียนนี้เป็นรถแท็กซี่นะคะ เพราะว่ามีเด็กแค่3คนค่ะ <laughs> แล้วพอส่งเด็กเสร็จนะคะ ก็มาเอาแตงโมนะ เอาอาหารว่าง คันชิกนะคะ ไปส่งพ่อกับแม่แล้วก็ไปร่วมแจมนะคะ ก็รถ BM คู่ใจ นะคะ สีส้ม
กระถาดก้านะคะทุกคนถาดก้าที่เอาออกมาแล้วเนาะ
ใดๆคืองดงาม
ก็เนี่ย เดี๋ยวเราก็จะยกไป วางเรียงเรียงเรียงนะคะ
งอกขึ้นมาน้อยเดียวนึง คือขนเม่นนี่แหละพี่น้อง
นี่นะคะหลังจากที่เรา เอารวมกันไว้นะแล้วก็เอาผ้ายางผ้าห่มอะไรคลุมไว้นะประมาณ 3-5 วันนะถ้าอากาศร้อนมากๆเนี่ย 2-3 วันก็ได้นะคะมันก็จะขึ้นมาประมาณเนี้ยก็คือมันแตกยอดเนาะพอแตกยอดปุ๊บเราก็จะ เอาออกมาเลยเอาออกมาแล้วก็เอามาวางเพื่อที่จะมาคลุมแล้วก็ให้มันได้น้ำนะคะเราก็จะเอามา เพาะอนุบาลอีกทีนึงนะคะ โดยการวางเรียงนะคะก็เรียงแล้วแต่จะเรียงเนาะเรียง4เรียง5เรียง6ก็ได้แต่ว่าบ้านเราอ่ะเน้นเป็นเรียง4นะคะก็มีทั้งหมด3สายพันธุ์ด้วยกันนะคะบ้านเรา
คุณย่าคุณยายที่มาช่วยงานนี่ก็จะเป็น เพื่อนๆแล้วก็ญาติๆกันนะคะ เพื่อนๆญาติๆของพ่อปู่แม่ย่านะคะ ก็จะมีน้องสาวพ่อปู่นะคะ หรือว่าอา แล้วก็จะเป็น ญาติส่วนมากจะเป็นญาติทางฝั่งพ่อนะคะ ญาติทางฝั่งแม่เนี่ยส่วนมากจะเป็นข้าราชการนะคะ เป็นตำรวจเป็นครู แล้วก็เป็นทหารอย่างนี้นะคะ เขาก็จะแบบไม่มีเวลามาทำแต่ว่าส่วนมากญาติฝั่งพ่อเนี่ยจะเป็น ทำสวนทำนาอย่างนี้นะคะ นาส่วนมากก็เช่ามาจากญาติฝั่งพ่อนะคะ เราก็ใช้นี่แหละ ก็ใช้ญาติๆกันนี่แหละค่ะมาช่วย ก็ การเพาะหรือว่าการอนุบาลแบบนี้นะคะ ก็จะเรียงเป็นแถวๆนะคะ แล้วก็เรียงเป็นระเบียบเรียบร้อยนะ แล้วก็อันดับถัดไปเราก็จะใช้ผ้าคลุมเหมือนเดิมนะคะแต่ว่าเป็นผ้าคลุมแบบผ้าคลุมสำหรับการอนุบาลต้นกล้า
มันก็กบไม่เสมอกันนะคะ
แล้วก็เราก็จะให้น้ำนะคะ แล้วต่อไปเราก็จะรอขั้นตอนนี้ประมาณ 20-25 วันนะคะ ในการอนุบาลต้นกล้า เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนต่อไปกันเลยเนาะ อันนี้เป็นผ้าคลุมนะคะ เป็นผ้าคลุมธรรมดาที่เป็น ผ้าเหมือนกับ แสงสามารถลอดผ่านได้นะคะ ประมาณ 50% นะคะ แล้วเราก็คลุมให้ตึงๆ แล้วก็ใช้ดินกลบนะคะ เพื่อที่จะทำให้ ต้นกล้าของเราเนี่ย คือกล้าขนาดนี้ถ้ามันโดนแดดมันจะตายนะคะ เราก็เลยต้องใช้วิธีใช้ผ้าคลุม เพื่อที่จะให้ต้นกล้าเนี่ยได้รับแสงแดดเพียงแค่ 50 หรือ 3-50% นะคะ แล้วทีนี้เนี่ยมันก็จะโตขึ้นมาเองโดยอัตโนมัตินะคะ หลังจากที่เราให้น้ำแล้วก็ได้รับแสงแดดในปริมาณที่พอเหมาะนะคะ
แล้วก็ใช้ผ้าคลุมนะคะแล้วก็ใช้ดินกลบเพื่อไม่ให้
เนี่ยผ้าตรงผ้าเนี้ยผ้าคลุมเนี่ยปลิวนะ แล้วก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้ก็จะมีประมาณ 1 2 3 4 มีทั้งหมด 4 เส้นนะคะ เพราะว่าถาดกล้าเราเนี่ยมีทั้งหมด 1,500 ถาดนะคะ มีอยู่ 3 สายพันธุ์ก็จะเป็นข้าวเจ้า ข้าวเหนียวนะคะ แล้วก็อีกอันนึงก็เป็นข้าวเจ้าเหมือนกัน แต่ว่าจะเป็นข้าวเจ้าอีกสายพันธุ์หนึ่งนะคะ ข้าวบ้านนี้นะคะ จะผ่านการผสมแล้วเรียบร้อยในช่วงการทำนา เช่นว่าข้าวเจ้าเนี่ยก็จะเป็นข้าวเจ้า ก็จะแบบข้าวเจ้าผสมข้าวเหนียวด้วย เพราะว่า ผสมกันในช่วงของ ก่อนที่จะ ขั้นตอนของการแช่นะคะ แล้วก็ลงเพาะถาด นะคะ
อันนี้ไว้ยกถาดก้าเมื่อกี้เห็นไหม ยกถาดก้าเป็นถาดอ่อน อันนี้เป็นถาดโต เดี๋ยวพอมันโตเดี๋ยวทำให้ดู อันนี้รถขนของ โอเค ยก
นี้ก็ ผ้านี่เป็นผ้าคลุมถาดกล้านะคะที่เป็นถาดกล้ามันก็จะ
ดูนะคะ
เปียกเนาะเราก็ต้องตากให้แห้งก่อนแล้วค่อยเก็บนะคะปีหน้าก็สามารถใช้ได้อีกเนาะ
อันนี้เป็นท่ อส่งน้ำ
มันอาจจะฝุ่นเยอะเนาะ
แต่ละไฮแต่ละไฮเนาะ แบบนี้จะมีท่อส่งน้ำ ที่มันสามารถรับน้ำได้ ทุกที่นะคะในเกาหลีที่มันเป็นที่นาอย่างนี้เนาะ เห็นในท่อส่งน้ำอันนี้ไหม แล้วก็อันเนี้ย จะมี บางอันจะเป็นสองอันบ้างอันหนึ่งบ้างเนาะอย่างเงี้ยเป็นรูเนี่ยเห็นไหม อันนี้รัฐบาลทำให้หมดเลยนะคะ เดี๋ยวจะพาขึ้นไปดูเรื่อยๆน้ำพวกนี้เป็นน้ำที่ไหลลงมาจากฝายข้างบนภูเขาโน่น เขาจะทำฝายลงมาจากภูเขาเลยถ้ามันเป็นแหล่งน้ำอ่ะ มันจะมีไร่ทุกไร่นะที่มี อันเนี้ยดู แล้วเวลาเปิดน้ำเนี่ยเขาจะมีเครื่องเปิดน้ำเนาะจะมีเครื่อง จะมีทั้งเครื่องส่วนรวมนะแล้วก็เครื่องส่วนตัวนะคะ จะเป็นท่อใหญ่ อย่างลงไร่นี้ก็มี อย่างลงไร่ดอกไม้เนี่ยจะเป็นตรงนี้นะ ดู นะเห็นไหม ถ้าจะให้น้ำเข้าตรงนี้ต้องเอาอันนั้นมากั้นตรงนี้เพื่อให้น้ำมันเข้าได้สาเหตุที่เขาไม่ทำต่ำลงไปเพราะว่า น้ำเนี่ยมันจะทะลุเข้าไปอันนี้โดยง่ายเวลาเปิดน้ำมาหรือว่าน้ำไหลมาแรงๆนะคะมันจะทำให้น้ำท่วมนาเนาะนี่คือระบบอันนี้ของเกาหลีเมื่อ10 ปี 20 ปีก่อนอ่ะมันมีน้ำท่วมเกาหลีครั้งใหญ่เลยเขาก็เลยต้องทำระบบคันเทนาแบบนี้เห็นไหมคะเป็นขั้นบันได เป็นขั้นบันได เห็นไหมทุกคน อย่างตรงนี้ก็จะมีตรงนี้ที่หนึ่ง แล้วก็มีคลองตรงนั้นที่อีกหนึ่ง ฮะจะเอาน้ำเข้าตรงนั้นแล้วทะลุมาตรงนี้ก็ได้หรือว่าจะเอาน้ำมาจากข้างบนแล้วก็ทะลุตรงนี้ก็ได้นะคะ เห็นบ่
เขาสนับสนุนเกษตรดีลีเกาหลีนี่เงิดหลาย นี่เป็นอีกที่หนึ่งอันนี้เป็นอันที่เหมือนกับอันที่แล้วเนี่ยคลองตรงนี้ส่งน้ำไปตรงนี้ก็ได้ตรงน้ำไปตรงนี้ก็ได้แล้วก็ที่อีกตรงนั้นลงไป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 คือเหมือนกับว่ากระจายน้ำได้ทุกที่ พอตรงโน้นก็จะมีคลองน้ำอยู่ตรงนั้นก็กระจายน้ำได้ทุกที่เหมือนกัน ระบบสัมปทานเขาดีเยี่ยมมากค่ะ คนเห็นไหม ตรงนี้แต่ก่อนมันเป็นป่านิตยา ใช้มือล้วนๆนะคะมือตัวเองเลยค่ะ คนเดียวนะคน ทำให้กลายเป็นสวนค่ะ ปลูกถั่วฝักยาวนะ ถั่วฝักยาวแตงแล้วก็มะระนะคะ คอยดูว่ามันจะโตหรือยัง ดูนะคะ อันนี้หยอดลงหลุมนะเนี่ยหยอดลงหลุมเลยแต่ว่าอันเนี้ย คือเอามาแซมเพราะว่ามันไม่เกิด นกกิน อันที่หยอดลงหลุมจะได้ประมาณนี้ค่ะถั่วฝักยาวของไทยนะคะ ดู อันนี้คือมะระนะคะมะระ เกาหลีเรียกยอจู ตรงนั้นจะปลูก อะไรนะ เขาเรียกอะไรนะมะเขือตรงนี้จะปลูกมะเขือ แต่ยังไม่ได้ปลูกนะมะเขือรอโตก่อน ส่วนนี้ค่ะนี่คือสวนพริกของเรา ของนิตยาเอง พริกเกาหลีค่ะทุกคน เริ่มออกดอกแล้ว พริกเกาหลีนะคะ ส่วนอันนี้คือ บักพริกของประเทศไทยนะคะ ซึ่งได้ต้นแค่นี้เอง ไม่มีแดดนะคะ ทั้งหมดนี้ก็ประมาณ450ต้นนะคะ450ต้น และนี่ก็ ฟาร์มไก่ของเด็กๆค่ะ มาล่ะมา โอ้ยขนไก่
ใดๆ แสดงว่ามีคนมาลักเก็บไปแล้วนะเนี่ย เจ็บตา